นานๆจะอัพคลิปทีนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่เมืองเลยอยู่เมืองเลยภูเรือภูเรือ อันนี้ก็สมาชิกเด็กสแกนของเรานะฮะ นี่สแกนรุ่นอาวุโสไอ้คุณกูจะตกรถอยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยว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  ชิบหายออกออกไม่บอกเลย โอ้รู้แล้ว นี่เราจะขึ้นไหนฮะ ยอดภูเรือนะ
ภูเรือ
โอ้ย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  เดี๋ยวดูดิว่าบรรยากาศเป็นไงยอดภูเรือ นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ เปิดซิงเลยนะที่ภูเรือนะฮะ
อ่า
ได้
โบสโบส
เดี๋ยวถึงยอดก่อนเพลงค่อยเริ่มนะพี่นะ เพลงค่อยเริ่ม วันนี้เรามีเด็กสแกนรับเชิญมาด้วยนะ น้องจ๋านะ
โบสพีค
สายสแกนอินดี้เขาเรียกเด็กสแกนอินดี้นะ เด็กสแกนเด็กสแกน นี่สแกนอาวุโสสแกนรุ่นแรกนะฮะ รุ่นแบบโมเครื่องเสียงติดรถเองอ่ะ
นี่ครับคนนี้
อันนี้เจ๊เก่งนะฮะ
ฮิปสเตอร์
เจ๊เก่งสแกนนะฮะ
ฮิปสเตอร์รุ่นแรก
ไม่ใช่สแกนกรรมอันนี้มันเจ๊เก่งสแกนเกย์นะ
บิวเข้าไป
นี่นะ เด็กเด็กสแกนนะ เดี๋ยวนี้เรามี battle กันนะ เราจะมี battle กันเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเป็นไง อันนี้อะไรฮะจ่ายเงินจ่ายเงินสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ ดูสวัสดีนะมีมีผู้ชมด้วยครับในคลิป
ทั่วโลกทั่วโลก
ครับ
เราเชิญชวนให้มาเที่ยวกัน
นี่ถ่ายทอดไปยี่สิบสี่ประเทศเลยนะฮะ ทุย
รู้บอก เจ็บยางกูทำอะไร ลืมไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูทรงแล้วคงต้องขอตัดคลิปก่อนนะ เริ่มเริ่มเริ่มบูเริ่มบู
เดี๋ยวทดสอบ
เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยว เดี๋ยวได้รีวิวเคสกันอีกนะ ช่วงนี้รีวิวเคสบ่อยมาก ตั้งแต่ซื้อเคสกันกระแทกมานี่รีวิวบ่อยมากนะโอ้โหรถสวนงี้เลยเหรอวะ
จริงจริงอะไร
โอ้โดนโดนโดน เชื่อละ
ยืนไม่ได้อะ
เชื่อละยืนโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอางี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอเคผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปก่อนเนี่ย ขอก่อนที่ดีก่อนชิบหาย